อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดฐานจิตให้กว้าง จิตจึงอิสระไร้กังวล ประโยคไม่ยกย่องแต่ผู้ปรีชา ประชาชนจะไม่ยื้อแย่ง ดูเหมือนเป็นคำสอนให้ราชาได้รับรู้ อันที่จริงทุกคนล้วนเป็นราชาของตน เราจะเปิดฐานจิตให้กว้าง จิตจึงอิสระไร้กังวลได้อย่างไร มีอยู่สามวิธีดังนี้ วิธีที่หนึ่ง ไม่ยึดติด การยกย่องแต่ผู้ปรีชา ไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ดี แต่อย่าลุ่มหลงที่เปลือกนอก และอย่าได้บีบบังคับผู้อื่น แต่ควรฝึกฝนและสำรวจตนให้ดี นี่จึงเป็นวิถีของการไม่ยึดติด เมื่อไม่ยึดติดจึงไม่ถูกสิ่งภายนอกยึดเหนี่ยว จึงไร้กังวล เมื่อหลุดพ้นจากความผูกพันจึงบรรลุเต้า เต้าเต๋อจิงบทที่ ยี่สิบเก้า กล่าวว่า เพราะโลกอันศักดิ์สิทธิ์มิอาจใช้กำลังตามอำเภอใจ ใช้อำนาจเหิมเกริมย่อมล้มเหลว ถ้ายึดครองย่อมสูญเสีย หมายความว่า โลกทั้งใบเป็นของทุกชีวิต ธาตุแท้ของสรรพสิ่งย่อมเลือกสรรความสงบบริสุทธิ์และอิสระเสรี เกลียดชังความร้อนรนและกระสับกระส่าย หรือการถูกบีบคั้น ผู้ใดกระทำเหิมเกริมจะล้มเหลว ยึดติดจะสูญเสียทุกสิ่ง เหตุเพราะไม่มีผู้ใดที่สามารถก้าวก่ายการโคจรเคลื่อนไหวของเต้าได้ เมื่อเข้าใจเหตุผลนี้จึงไม่ไปยึดติดกับสิ่งใด เพราะไม่มีผู้ใดสามารถเปลี่ยนแปลงผู้อื่นได้ นอกจากตัวเขาเอง ดังนั้นถ้าอยากเปลี่ยนแปลง ควรจะต้องเปลี่ยนที่ตัวเองเสียก่อน ไม่ต้องเปลืองแรงไปจับจ้องผู้อื่น แต่มองที่ตนเองเท่านั้น สลัดความเหิมเกริมทิ้ง ชำระล้างการยึดติด จึงเป็นความวิริยะก้าวหน้าที่แท้จริง วิธีที่สอง ไม่วางขีดจำกัด ผู้ที่ไม่ยึดติด จะไม่เป็นเหมือนตัวอ่อนของแมลงที่ติดอยู่ในรังไหม อีกทั้งยังไม่จองจำผู้อื่น ชีวิตของคนแบบนี้ไม่พร่ำบ่น ไม่คับแค้นใจ มีแต่จิตที่อิสระและสง่างาม หากตีความหมายของคำว่า ปรีชา คุณสมบัติของคำนี้จึงมีขีดจำกัด ดังบทที่ สามสิบสอง กล่าวว่า เมื่อมีชื่อเสียงฐานะ พึงรู้จักหยุดแต่พอควร เหตุเพราะเมื่อทุกสิ่งถูกวางมาตรฐานไว้ จิตของผู้คนจึงเกิดแบ่งแยกระหว่างสูงและต่ำ สูงศักดิ์และต่ำต้อย เป็นต้น จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ผู้อื่นจะต้องมาตัดสินเรา และเราก็ไม่สามารถยับยั้งตนเองไม่ไปตำหนิผู้อื่นได้ เมื่อผู้อื่นและตัวเรามีมาตรฐานที่แตกต่างกัน จะเกิดการวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น แต่ไม่สำรวจตนเอง สุดท้ายสติปัญญาจะสูญสลาย เมื่อมักลืมข้อดีของผู้อื่น และสายตามักจับจ้องอยู่กับข้อบกพร่อง สุดท้ายชีวิตจึงย่ำอยู่กับที่ ไม่พัฒนาก้าวหน้า เมื่อมีจิตที่ลำเอียง ไม่อภัยให้ผู้อื่น สุดท้ายความกลมเกลียวปรองดองจึงเหือดหายไป คำว่า ยกย่องแต่ผู้ปรีชา ดูเหมือนมองไม่เห็น จับต้องไม่ได้ ไม่ว่าเมื่อใดที่แนวคิดนี้ถูกจำกัดความหมาย เมื่อนั้นสติปัญญาความก้าวหน้าและความกลมเกลียวปรองดองจะดับสูญ เพราะฉะนั้นควรจะต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง วิธีที่สาม ไม่ยื้อแย่ง การชิงดีชิงเด่น คือการใช้กำลังอย่างหนึ่ง เต้าเต๋อจิงบทที่ สามสิบ กล่าวว่า ผู้ใช้วิถีเต้าในการช่วยเหลือผู้นำ จะไม่ใช้กำลังทหารในการปกครองบ้านเมือง มิฉะนั้นการทำสิ่งนี้ย่อมมีกรรมสนอง หมายความว่า การใช้วิถีเต้าไปช่วยเหลือผู้อื่น ย่อมไม่ใช้ความทารุณโหดเหี้ยมเพื่อบรรลุเป้าหมาย ในทางกลับกัน การคล้อยตามกฎเกณฑ์ คล้อยตามสถานการณ์โดยไม่ขัดแย้ง กลับได้รับผลลัพธ์ที่ดี ดังนั้นการที่ทำให้ประชาชนจะไม่ยื้อแย่ง จะต้องใช้เต๋อและความอ่อนโยนไปบ่มเพาะพวกเขา แต่ไม่ใช่ใช้กำลังไปปราบปราม เหตุเพราะโดยธรรมชาติบรรดาสิ่งที่ต้านทานได้ยากที่สุดคือความอ่อนโยน เมื่อใช้ความอ่อนโยนและสงบนิ่งไปแก้ไขปัญหา ทุกสิ่งจึงราบรื่นไร้ผลข้างเคียง มนุษย์มิได้จุติมายังโลกโดยบังเอิญ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมาจากการปลูกหว่านเมล็ดพันธุ์ และเก็บเกี่ยวดอกผลของตน ทุกความขัดแย้งภายนอก ล้วนมาจากความขัดแย้งภายใน ดังนั้นการจะบรรลุผลของประชาชนจะไม่ยื้อแย่ง จะต้องฝึกฝนวิชาของการรับเสียก่อน เมื่อรู้จักเคารพยำเกรงกรรม จึงสามารถน้อมรับผลกรรมได้อย่างดี สุดท้ายจึงสามารถสร้างสรรค์ความสวยสดงดงามได้ โลกนี้ไม่มีสิ่งใดสามารถฉุดรั้งความปราดเปรื่องได้ แต่หากเทิดทูนบูชาทางสายใดสายหนึ่งจนสุดโต่ง จะพบว่าผู้คนอีกนับหมื่นบนทางสายนั้นจะต้องดิ้นรนต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตาย ผู้คนที่เดิมทีดำเนินชีวิตตามครรลองคลองธรรม กลับต้องแข่งแย่งชิงดี ด้วยเหตุฉะนี้ อาจารย์เจ้าเมี่ยวกั๋ววันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด